ไฮไลท์วันนี้พาชมรถเข้าใหม่นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8E ปี 2018 สีดำสวยๆ แบบนี้ ราคา 429,000 นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะ สวยๆ เดิมๆ แน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม คันนี้จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้ ภายในตัวรถได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำสวยๆ นะคะ แบบนี้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมฟังก์ชันมาจัดหนักจัดเต็มมาก ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับคลิปเต็ม ไปดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะคะ วันนี้นุชมีอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ วันนี้มีอัปเดตนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8e นะคะ ปี 2018 สีดำสวยๆ ราคา 429,000 นะ วันนี้มารีวิวให้เห็นเลยก่อนปรับสภาพสวยๆ แบบนี้ ลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งาน หรือว่าเป็นสาวก Altis นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือก สีดำนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้การันตีโครงสร้าง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ รายได้อยู่ที่ 18,000 บาทคันนี้ จัดยอดคนเดียวได้เต็มนะคะ ออกรถฟรีดาวน์0บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นในส่วนของโฉม Minor Change แล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆ สีเดิมโรงงานนะคะกันชนอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ อาจจะมีการใช้งานถลอกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะคันนี้เพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยโคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสวยๆ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 แบบนี้นะคะ แม็ก บอกได้เลยว่าสวยๆ เดิมๆนะคะ มาพร้อมยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะ รถสวยๆ การันตีโครงสร้างเลยนะ สันเหลี่ยมด้านข้างสีเดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้นะคะ มาพร้อมนะคะ กระจกมองข้าง เป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ และกระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ part เดิมโรงงาน รอบคันก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มากันต่อที่มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมสีโครเมียมตัดสวยๆ สภาพสมบูรณ์ กระจกเดิมเป็น part เดิมโรงงาน ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ สภาพไม่มีช้ำแบบนี้เลย ภายในตัวรถได้ฟังก์ชันเดิมสวยๆพวงมาลัย multifunction มีมาให้ ระบบแอร์ออโต้ขออภัยดีค่ะ ระบบแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ คันนี้ระบบแอร์ ตัวหัวเกียร์เดิมโรงงานเกียร์ออโต้สวยๆนะคะคอนโซลที่วางแก้วมีมาให้สวยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ สวยๆเดิมๆคอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะคะ และมาดูในส่วนของตัวเสา ซอกประตูด้านข้างน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเสา B ค่ะคันนี้เสา B เดิมโรงงานสวยๆนะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ แผ่นเพจเดิมโรงงานมีเห็นแบบนี้สวยๆเช่นเดียวกันนะคะ ภายในตัวรถสวยๆแบบนี้หรูๆนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะน่าใช้งานมากๆสีดำหลายๆคนกำลังตามหาอยู่นะคะสำหรับอัลติสสีดำไว้ใช้งานวันนี้มีมาให้แล้ว1คันสีสวยๆเลยนะคะ กระจกนะคะ part เดิมทั้งหมดเลยนะ เบาะด้านหลังค่ะได้เป็นเบาะเดิมโรงงานไม่มีช้ำนะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะ มาพร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วย 2 จุดแบบนี้ ซอกประตูนะคะน็อตหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมๆโรงงานสวยๆนะคะ แผงประตูด้านข้างเดิมๆน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆสันเหลี่ยมด้านข้างบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมแท้แน่นอนสีเดิม มากันต่อในส่วนของตัวด้านหลังค่ะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหลังนะคะ สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่มีริ้วรอยการเปลี่ยนหรือว่าชนมาแน่นอนสภาพเดิมๆโรงงาน ตาสัญลักษณ์โคราอัลติส 1.8e อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ กระจกด้านหลังเดิมแท้โรงงานค่ะคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยสำหรับใครที่กำลังตามหารถมือ 2 ไว้กลับบ้านอยู่วันนี้มีอัลติสมือ 2 สวยๆเข้ามาอีกแล้ว 1 คัน คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าไม่ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กับอีก 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคา ย่อมเยาเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 429,000 นะฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ บอดี้เดิมไปใช้งานแบบนี้ สีด้านข้างสีเดิมสวยๆ กริบๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง ด้านหลังตัวรถค่ะ ลูกค้าได้เป็นบอดี้เดิมนะคะ ด้านหลังก็สภาพกว้างๆแบบนี้นะคะ เก็บสัมภาระได้ถึง 4-5 ใบเลยนะกระเป๋าเดินทาง แผ่นเพจคันออนขออภัยทีค่ะ ถาดรองมีมาให้นะคะถาดรองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะ ด้านล่างตัวรถค่ะในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้เช่นเดียวกัน รอยเมคอาร์คนะคะ รอยซิลิโคนด้านล่างอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้มีให้เห็นเลย ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมานะคะ ในส่วนน็อตยึดฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะคะ ทั้งสองฝั่งน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจอัลติสมือสองนะคะคัดเกรดคัดคุณภาพนะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เข้าตรวจ สอบนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะ 10,000 กิโลเลย ถือได้เลยว่าการันตีโครงสร้างมาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้านั่งสะดวกสบายเบาะไม่มีช้ำเลยเบาะเดิมโรงงานสวยๆนะคะ มาพร้อมซอกประตูนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกัน แผงประตูเดิมโรงงานนะสภาพสมบูรณ์นะคะอ่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหน้าตัวรถ ฟังก์ชันเดิมแบบนี้สวยๆอ่ะ สำหรับคันนี้นะคะไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะลูกค้า 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สวยๆ เดิมๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้นะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ปรับมือนะคะ สวยๆ แบบนี้แอร์เย็นฉ่ำหัวเกียร์สมบูรณ์ไม่มีช้ำเลย สภาพคันนี้นะคะ ถือได้เลยว่าสมบูรณ์ 100%แน่นอนนะคะ คันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมให้ อย่างกับได้รถป้ายแดงแน่นอน สีดำสวยๆนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถมือ2นะคะที่คัดเกรดนะบอกเลยว่าต้องทางเพชรยนต์เราเท่านั้นเลยสำหรับอัลติสมือ2นะคะ คัดเกรดมาให้แล้วทุกคันสวยๆนะคะ สีเดิมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะ นี่นะคะ สันเรียบด้านข้าง ไฟท้ายทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักนะคะ มาแน่นอนการันตีโครงสร้างมาให้เลย รถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะสามารถสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง คันนี้นะคะ รายได้อยู่ที่ 18,000 บาท ลูกค้าเป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องมีคนค้ำและกู้ร่วมเลยนะคะ ออกรถสบายๆฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆโดยสภาพห้องเครื่องไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเครื่องเดิมโรงงานรอยโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ รอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอย QC เดิมโรงงานนะคะ รอยเม็ดแต้ม QC เดิมโรงงานมีเห็นแบบนี้นะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรถสวยๆบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตามหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8e นะคะปี 2018 ราคา 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้รายได้อยู่ที่ 18,000 บาท เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำกู้ร่วม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้มีไฟแนนซ์เซ็นบริการถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ